สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้จะพามาทอดปลาจ้ะ อันนี้ทอดปลากิน ก็จะทำเกล็ดมันก่อนทุกคน ลอกเกล็ดก่อน เอากาเบน ตัวตั้ง 12 พลอยแพงจัง อันนี้อยากกินปลาทอด ทอดเหลืองๆแล้วก็ พริกป่นราดแบบนั้นนะทุกคนคลุกกับข้าว ตักก่อน จะกระเด็นไหมเนี่ย อันนี้ยังไม่เหลืองเลยเนี่ย ตรงหัวมันยังไม่ค่อยเหลือง เดี๋ยวมาเกลี่ยให้น้ำมันถึง คราวที่แล้วเอาอบเตาอบแห้งไม่อร่อยเลยทุกคน ทอดก็จะอร่อยป้าเพนก็จะเอา ทอดเสร็จก็จะเอา จิ้มพริกป่นคลุกกับข้าวเฉยๆทุกคน อยากกินแบบนั้นน่ะ ให้หางเหลือง ตอนแรกก็จะตัด ครึ่งทอด ลูกบอกไม่ต้องตัดหรอกแม่ทอดทั้งนั้น ถ้าตัดครึ่งทอดมันก็จะง่าย ไม่ต้องมายกอย่างนี้ ท้องเทิงยังไม่เหลืองเลย ทอดไปเรื่อยๆก่อนทุกคน ให้มันเหลืองๆค่อยกลับทีเดียว เดี๋ยวเนื้อมันจะเละ เนาะเดี๋ยวมาดูกันต่อระหว่างรอเราก็มาทำสลัดกันเนาะ อันนี้แช่เกลือไว้แล้วประมาณชั่วโมงนึงแล้วทุกคน ก็หั่นหัวหอมใส่ไปแล้ว ก็จะใส่ผงนี่ ผงสลัด สักหน่อยนึง ระหว่างรอปลาทอด มาทำสลัดกินแล้วก็ใส่พริกไทยหน่อย เฟเฟอร์ แล้วก็ ผงกระเทียมหน่อยนึงทุกคน อยู่ไหนผงกระเทียม ขนบเหล่า นิดนึง ไม่ใส่ แอซิด น้ำส้มสัก3ช้อน น้ำมันสักช้อนหนึ่ง นี่จ้ะ ใส่ สลักสารแน่หน่อยนึง จริงๆก็ต้องใส่นะทัวโยเกิร์ตแต่มันหมดทุกคน แฟนไม่ได้ซื้อมา สัก2ช้อน ได้กลิ่นแบบไม่ไหม้และปลา แล้วก็คนๆแล้วแช่ตู้เย็นต่ออีก สามีค่ะบ่าย 2เข้ามา วันนี้เลิกงานบ่าย 2กิน แค่นี้แหละทุกคนเอาเข้าตู้เย็นต่อ ดูปลากันต่อ กลิ่นเหมือนไหม้แล้วไง กระเด็นนะเปล่าอย่ากระเด็นนะฉันกลัว เหลือง ยังเหลืองไม่ พอใจเลยเนี่ย หางมันดู ตัวมันตัวใหญ่อะทุกคน ตัวตั้ง12 ออยฝ่านี่นะ จริงๆต้มยำก็จะเข้าท่านะแต่ว่าทอด มีตัวหนึ่งอยู่ในตู้แข็ง เอาเข้าตู้แข็งแล้ว เอาไว้ย่างกินกับเพื่อนที่ สวน งามๆนะทุกคน ตรงหัวยังไม่ค่อยเหลืองนะ นี่ ท้องด้วยเนี่ยท้องมันกัดเหมือนนี่ หาง หกในน้ำมัน โอเคทำต่อ ดูสิเหลืองยัง หางมันเหมือนจะไม่ค่อยสุกโอ้ยเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ฉันแน่ ให้หางมันสุกทุกคนตะแคง ดูสิ หางข้างนี้เหลืองแล้ว ดูไปเรื่อยๆนะทุกคน แค่ทอดปลาใช่ <laughs> เป็นไง เหลืองหรือยัง หัวประเพนเอ้ย เหลืองแล้ว หัวประเพนเหม็น กลิ่นปลาไปหมด เหลือแต่ตรงท้องนี่ท้อง นี่ ช่วยเขาหน่อย โอ้ยโดนกล้อง มีท้องให้ท้องเหลืองหน่อยทุกคน เขาก็สุกแล้วแหละ แต่ให้เขาเหลืองๆหน่อย กลางท้อง จะได้กินสนิทใจหน่อย โอเคนะทุกคน เหลืองแล้วนี่ เหลืองหน่อยๆแล้ว เดี๋ยวใส่จาน เลยก็พอแล้ว ตั้งได้แล้ว รอสัก 5 นาทีก็เอาออกเลย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นปิดไฟแล้วทุกคน มันยังร้อนอยู่ ว่าปิดไฟแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนใส่จานเหลืองอ๋อยเลย หน้าเจี๊ยะเลย นี่จ้ะทุกคน สุกแล้ว เหลือง ท้องเทิงเหลืองหมดแล้ว ผมก็เพนเหม็นปลาทอดไปหมดแล้วเนี่ย ข้างหลังหน่อย เอาละทุกคน เอาออกแล้ว นี่ เรียบร้อย โรงเรียนจีน นี่ไง ได้แล้ว ปลาทอดมื้อนี้ เดี๋ยวก็จะลายๆพริกป่น นี่ทุกคน เหลืองน่ากินเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า กินด้วยกันนะคะทุกคน ปลาทอดร้อนๆจ้า คลุกกับข้าวร้อนๆ พริกป่นราดอร่อยเลย บ๊ายบาย Thank you.